วันนี้ไม่มีเพื่อนๆถามมานะครับ แต่อยากพูด แต่เป็นเรื่องที่อยากพูดนะครับ นั่นก็คือการถ้าเราทำให้ทุเรียนของเราเนี่ยนะ มันอยู่ในระยะเดียวกันทั้งสวนนะครับ ระยะใบเดียวกันทั้งสวน เราจะดูแลและรักษาง่ายมากนะครับ สำหรับตัวผมนะ ถ้ามัน อยู่ในระยะเดียวกันแบบนี้ ผมฉีดยาครั้งเดียวจบครับ จบเลย ฉีดยาฆ่าแมลงนะครับ ครั้งเดียวจบครับ อ่ะ เดี๋ยวผมพาไปดู วิดีโอก่อนเนาะว่า มันอยู่ในระยะเดียวกันทั้งสวนได้ไหมนะครับ เดี๋ยวว่าผม ขี้โม้อีกนะ <laughs> ผมเคยทำแล้วนะครับ เรื่องทุเรียนงามเสมอทุกต้นทำยังไงนะครับ อันดับแรกก็คือทำให้เขาอยู่ในระยะเดียวกันทั้งสวนให้ได้นะครับ ต่อมาก็คือ เช็คว่าตัวไหนที่ต้นไหนนะครับ ที่ไม่แตกยอดพร้อมกับเพื่อนนะครับ ต้นนั้นคือมีปัญหานะครับ เราต้องไปดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับ แล้วพอเขาหายปุ๊บเขาก็จะไปเป็นระบบเดียวกันกับเพื่อนนี่แหละครับ มันก็จะเสมอนะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าเรารู้ทุเรียนป่วยเนาะว่าต้นทุเรียนต้นไหนของเราป่วยนะครับ ป่วย เพราะว่าบางทีป่วยเนี่ยมันก็ไม่ออกอาการอะไรนะครับ ไม่ออกอาการอะไรป่วยนิ่งๆแบบนั้นนะป่วยแบบ ไม่แตกยอดนะครับ ภาษาทุเรียนเขาเรียกอะไรนั่งใช่ไหมครับ นั่งยืนใช่ไหมอยู่เฉยๆยอดไม่แตกนะครับ ใบก็ไม่ร่วง ต้นก็ไม่มีพิเทียมไม่มีอะไรนะครับ อยู่แบบนั้นแหละครับ ยอดไม่แตก ยอดบ่แตกซื่อๆนี่แหละครับอ่ะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูทั้งสวนผมเลยว่า เป็นแบบนั้นไหมผมทำได้ไหมนะครับ ช่วงนี้ผมค่อนข้างมีความสุขนะครับ <laughs> จากทุเรียนสวนนี้คือน็อกร้อนมาอย่างรุนแรงนะครับ รุนแรงมาก เกือบจะตายกันไปข้างหนึ่งเลย <laughs> ผมทำให้เขาหายดีทั้งหมดได้แล้วนะครับ หายทั้งหมดแล้ว แล้วก็ตอนนี้อยู่ในระยะเดียวกันหมดเลย ทั้งสวนครับ ดูเลย ผมจะบอกว่าการที่ทำให้ทุเรียนอยู่ในระยะเดียวกันแบบนี้ได้นะครับ มันดียังไงนะครับ ดีหนึ่งก็คือดูแลรักษาง่ายนะครับ ยาฆ่าแมลงฉีดครั้งเดียวจบนะครับ ไม่ต้องทยอยฉีดนะครับ เพราะว่าเขาไม่อยู่ในระยะเดียวกันนะครับ มี ยอดที่มาใหม่ ก็ต้องฉีดนะครับ พอมีต้นที่มาตามหลังอีกก็ต้องฉีดนะครับ ยิ่งมาตามหลังกันซ้อนๆหลายๆ ครั้งก็กลายเป็นเพิ่มภาระให้ตัวเองนะครับ นี่เป็นการ save cost อย่างหนึ่งเป็นการประหยัดต้นทุนต่างหนึ่งนะครับ ประหยัดทั้งต้นทุนตัวเราเองนะครับ แล้วก็ประหยัดทั้งต้นทุน ยาสารเคมีนะครับ แล้วก็ประหยัดทั้งสุขภาพแล้วด้วยนะครับ ไม่ต้องไป ลุยบ่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกว่าผมทำยังไงนะครับ ในตอนท้ายของคลิปนะครับ ตอนนี้ผมพาไปดูก่อนว่า ทำได้ไหมมันทำได้ไหมนี่ที่ผมเคยบอกเนี่ยว่า ทุเรียนงามเสมอทั้งต้น ทั้งสวนเนี่ยมันทำได้ไหม เมื่อเขาอยู่ในระยะเดียวกันแบบนี้แล้วนะครับต้นไหนที่ไม่แตกยอดคือป่วยนะครับบอกเลย เมื่อเพื่อนพร้อมใจกันขนาดนี้นะครับ ต้นไหนที่ยอดไม่มานะครับยอดไม่เดินเหมือนเพื่อนคือป่วยนะครับ ต้องไปเช็คใกล้ชิดแล้วล่ะครับ เช็ครากเช็คต้นเช็คใบเช็คยอดเช็คทุกอย่างนะครับ เอาระยะเดียวกันบ่ครับว่าแม่นต้นเดียวกันเอา นี่ระยะเดียวกันเลย ค่อนข้าง happy นะครับช่วงนี้ผมค่อนข้าง happy เพราะว่า <laughs> ทุเรียนผมหายป่วยหมดแล้วนะครับ จากแดดร้อนนู่นดูเข้าไปทางลึกครับ ผมพยายามแพนกล้องนะมันเดินไม่ไหวนะครับผมก็พยายามแพนกล้องไปแพนกล้องมานะครับให้มันเห็นโดยทั่วกันนะครับ ลมกวีวี เขาเรียกอะไรช่วงนี้ใบเขาวีเป็นบ่ครับ ไอ สวนผมติดกับทุ่งนา มองไปทุ่งนามันจะเหมือนทะเลครับลมมันจะพัดใบข้าวเป็นวืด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 เป็นคลื่นๆเหมือนทะเลเลยครับ คนอีสานเขาเรียกใบเขาวีครับ เหมือนคลื่นเลยฟินมากเลย ผมให้ดูไปก่อนนะครับไปดูไปก่อน แล้วผมจะสรุปให้ฟังนะครับว่าทำยังไงนะครับทำยังไง มีประโยชน์จริงๆนะครับดูแลรักษาง่ายมากครับ ฉีดยาครั้งเดียวแล้วก็ทำอะไรก็ง่ายไปหมดครับเพราะว่าทั้งหมดเขาอยู่ในระยะเดียวกันนะครับไม่ต้องมา ทยอยทำทีละนิดนะครับ ฉีดยาครั้งเดียวจบอะครับ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับรอบของยอดเขาจะห่างขึ้นเรื่อยๆนะครับตอนนี้ยอดก็2เดือนนะครับ สรุป2เดือนผมฉีดยาครั้งเดียวนะครับ เดี๋ยวนี้อีกประมาณสักอาทิตย์หนึ่งผมจะเริ่มลงแล้วครับฉีดครั้งเดียวจบเลยครับ ถ้าเขาอยู่ในระยะเดียวกันแบบนี้นะครับไม่ต้องทยอยเก็บ ผมพยายามแพนกล้องไปมานะครับ ไม่รู้มันจะมองเห็นไหมนะครับ ผมเพิ่งตัดแต่งกิ่งนะทุเรียนไม่ได้ต้นเล็กนะครับสูงสุดมือยืนเบิ้ลละครับ ลำต้นก็ขยายขึ้นมากครับจาก หน้าแล้งที่ผ่านมาว่ามันสิตายนะครับ ยังเท่าต้นตออยู่เลยตอนหน้าแล้งที่ผ่านมา ต้นนี้เปลี่ยนยอดนะครับ ผมตัดยอดทิ้งไม่ใช่ตัดยอดไม่ให้เขาสูงนะครับเป็นการเปลี่ยนยอดนะครับ ยอดเขาไม่โอเคครับกิ่งข้างโอเคกว่าตัดไว้ไม่ในแบบนั้นไม่นานนะครับกิ่งข้างมันจะ ชูคอขึ้นมาตรงแล้วกลายเป็นกิ่งกระโดงแทนนะครับ เดี๋ยววันหลังผมจะถ่ายต้นที่ชัดๆให้ดูนะครับ สังเกตง่ายครับต้นแบบนี้ มันจะเป็นจากต้นกระโดงกิ่งกระโดงสีข้างอยู่ดีๆพออยู่ดีๆมากลายเป็นกิ่งข้างออกสองข้างนะครับ หมายความว่ายอดโดนเปลี่ยนนะครับยอดเดิมโดนกินหรือว่าโดนตัดทิ้งนะครับแล้วก็ กิ่งแขนงกลายมาเป็นกิ่งข้างกิ่งกระโดงแทนนะครับ กิ่งที่ออกด้านข้างครับมันมาชี้ขึ้นข้างบนแทน เขาเรียกกิ่งประธานใช่ไหมครับเรียกกิ่งประธาน โอเค จะเห็นว่าอยู่ในระยะเดียวกันทั้งสวนจริงๆนะครับวิธีการง่ายมากครับ ง่ายมากผมเคยพูดไปหลายคลิปแล้ว อยู่ที่กุญแจอยู่ที่ปุ๋ยนะครับปุ๋ยไนโตรเจนสูงนะครับต่อไปเวลาที่เราจะกระตุ้นยอดนะครับก็ใช้ปุ๋ยไนโตรเจนสูงนะครับในช่วงเขาใบเขียวนะครับใบเขียวอยู่ใบตันนะครับ ใบตันอยู่ใบเขียวอยู่ไม่รู้จะแตกยอดอีกเมื่อไหร่ตอนนี้ใส่ปุ๋ยไนโตรเจนสูงนะครับกระตุ้นให้เขาแตกยอด ออกมาพร้อมกันนะครับ ผม เรียกปุ๋ยตรงนี้ว่าปุ๋ยกระตุ้นยอดแล้วกันเนาะเป็นปุ๋ยไนโตรเจนสูงนะครับไนโตรเจนสูงแล้วแต่ท่านนะครับ4600ก็แล้วแต่ท่านนะครับส่วนท่าน จะเป็น933หรือ633ก็ได้ก็แล้วแต่ท่านนะครับแล้วแต่ท่าน2577ก็ดีครับถ้าใช้เป็นแล้วรู้จักเบามือมันประหยัดครับมันประหยัด กระสอบหนึ่งมันใช้ได้เยอะกว่า633หรือ933เยอะนะครับแต่ถ้าใส่หนักมือนี่ใบร่วงนะครับใบร่วงเลยนะครับ พอเขาเนี่ยสักพักหนึ่งเนี่ย ระยะเดียวกันกับฉีดยาเลยใบกำลังกลางนะครับ เปลี่ยนเป็นปุ๋ย ขยายกิ่งนะครับขยายลำต้นขยายกิ่งก็จะเป็นปุ๋ยอินทรีย์ล้วนก็ได้นะครับหรือว่า16 16ก็ได้นะครับสูตรเสมอนะครับ15 15 15 16 16 16 5 5 5ก็แล้วแต่ท่านนะครับเป็นปุ๋ยสูตรเสมอแต่ ถ้าถามผมผมแนะนำ เป็นปุ๋ยอินทรีย์ล้วนนะครับ ปุ๋ยอินทรีย์ล้วนถ้าหาไม่ได้ก็5 5 5ตามก็ได้ครับ ช่วง กระตุ้นยอดนะครับ กระตุ้นยอดก็เป็น25 77ก็ได้ครับแรงดีครับแรงดี ยอดมาดีครับ ปุ๋ยเป็นแค่2อย่างนะครับเป็นแค่2ช่วงนะครับช่วงใบตันใส่ปุ๋ยกระตุ้นยอดนะครับ2577หรือว่า933 633สูตรอะไรก็ได้ที่มีตัวหน้าสูงนะครับ N สูงกว่าเพื่อนนะครับ NPK ตัวข้างหน้าในกระสอบปุ๋ยเนี่ยเยอะกว่าเพื่อนนะครับใส่ไปเลย แล้วพอเขาใบกำลังกลางนะครับเปลี่ยนเป็น ปุ๋ยอินทรีย์หรือว่าเป็นสูตรเสมอนะครับเพื่อขยายกิ่งนะครับ ปุ๋ยขยายกิ่งหรือว่าขยายลำต้นนะครับ จบครับง่ายๆผมทำให้ดูแล้วนะครับผมถ่ายเดิน ทะลุมาทั้งสวนเลยนะครับ มีคนบอกผมว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกทุเรียนมันจะแตกยอดพร้อมกันทั้งสวนก็ดูเอาเองแล้วกันครับทุเรียนป่วยด้วยซ้ำครับผมยังทำได้เลย คุณก็ทำได้ครับเมื่ออยู่ในระยะแบบนี้แล้วดูแลรักษาง่ายมากครับอะไรก็ง่ายไปหมดครับ ง่ายหมดเลยต้นไหนป่วยก็รู้เลยครับรู้เลย ถ้าต้นไหนไม่อยู่ในระยะแบบนี้ก็คือป่วยครับ จากสังเกตว่าทั้งสวนไม่มีนะครับไม่มีหายหมดแล้วช่วงนี้ผมค่อนข้างแฮปปี้นะครับ ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ